สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดัง มาแล้วค่ะ ด่วน เปิดหลักฐานเด็ด คดีแตงโม หลักฐาน คดีแตงโม จากกรณีคดีแตงโม คาดว่าวันนี้ทีมงานของคุณแม่ สสเต้ จะทำการเปิดหลักฐานเด็ด คาดจะเป็นผ้าขาวของแตงโมที่ถูกส่งมาจากบังแจ็ค และจะต้องมีการนำไปตรวจสอบต่อไป คุณแม่เชื่อว่าการจากไปของแตงโมไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างแน่นอน ล่าสุดวันนี้นำทีมโดยมงคลกิจสุขสินธารานนท์ คุณแม่พนิดา เผยหลักฐานเด็ดในคดี ซึ่งหลักฐานดังกล่าวน่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าถุงเท้าในวันเกิดเหตุ หมอพรทิพย์ส่งมอบผ้าลูกไม้สีขาว ระบุว่าแตงโมใส่ในวันเกิดเหตุ ให้คุณแม่ส่งตรวจสอบคราบเลือด ส่งมอบให้กรรมาธิการตรวจสอบอีกครั้ง คุณหมอพรทิพย์บอกว่าได้ผ้าขาวมากว่า สาม อาทิตย์แล้ว แต่ไม่มีอำนาจในการตรวจสอบ ต้องรอให้คุณแม่เซ็นรับมอบอำนาจก่อน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ